โย สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม GCdragonTH นะครับ วันนี้ก็ ฉลอง 150 Subscriber นั่นเอง วู้ฮู้นี่อุตส่าห์เปิดคลิปค้างไว้เลยเพราะว่า ตอนนี้เราก้าวมาไกลถึง 162 Subscriber กันแล้ววู้ ฮู้เสียงหายเหี้ย โอเค ก็คงไม่ต้องพูดมากนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมแน่นอน ซึ่งนี่ครับกิจกรรม มันก็คือ ใบที่ผมเก็บมาจากใต้ถุนบ้านนะครับ มันเป็นใบอะไรไม่รู้นะครับ ตุ้ยไม่ใช่ มันเป็นใบสลิป สลิปอะไรวะ สลิป True Money นะครับ 2ใบ ใบละ50 บาท นี่ ไม่มีการคนเดิมได้2ใบนะครับ ไม่ใช่ แจก ไม่ฟรี แจกไม่ฟรี ใช่ แจกไม่ฟรี <laughs> ขำขำไอ้เหี้ย คือผมจะมีกติกานะครับ เดี๋ยวบอกอีกทีนึงรายละเอียดว่าเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวจะพิมพ์บอกใน description ไว้ด้วยว่าทำยังไงกติกามีอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็ทำไงอะไรยังไง ส่วนใบนี้ใบละ50 True Money นะครับสำหรับ บอกไว้ก่อนแล้วกันสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับ ว่า True Money คืออะไร True Money ก็คือ ใบที่สามารถเอาไปเติมเกมได้ครับ แค่นั้นแหละ <laughs> หรือว่าเอาไปเติมเงินก็ได้ แต่อันนี้เป็นของ True Money นะ ไม่เกี่ยวกับ DTAC หรือ AIS หาอะไรเลย แล้วก็ กติกาถามว่ากติกาทำอะไร กติกาแค่คอมเมนต์ครับว่าชอบคลิปไหนมากที่สุดนะครับ โอ้โห โคตรง่ายเลย ได้ไป50 ทูฟรีๆ ง่ายจริงครับ แค่คอมเมนต์ว่าคุณชอบคลิปไหนนะครับ มีคลิปไหนที่คุณชอบที่สุด แล้วบอกสาเหตุมาว่า ทำไมถึงชอบคลิปนั้น แค่นั้นครับ แล้วก็ เปิดพิมพ์วงเล็บไว้ด้วยว่า ID Line อะไร แล้วก็วงเล็บปิดแค่นั้นนะครับ และเดี๋ยวผมก็จะแอด ID Line คุณไปสำหรับคนที่เป็นผู้โชคดีที่จะได้รับ50 ทู ทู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 นี่ยังกูทำเสียงไม่ได้ อ่ะ ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์เล่นกันด้วยนะครับ รู้สึกว่าคน ตอนนี้มี162คน เล่นด้วยน่าจะเยอะพอสมควรนะครับ อุตส่าห์ตั้งใจทำคลิปมาแล้วอ่ะ มันต้องมีคนเล่นบ้างแหละ เพราะกลัวว่าคนจะเล่นน้อยไงที่ผมกลัว ถ้าถามว่าเปิดไฟไว้ทำไม ในเมื่อไฟในบ้านก็มี ที่ผมเปิดไฟเพราะว่าถ้าผมปิดปุ๊บ ไงล่ะครับ มืดเลย เปิดดีกว่า แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับ ผมก็ดีใจอีกอย่างหนึ่งก็คือผมได้เข้า ร่วมเป็น partner กับ TGN แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถเอาวิดีโอของ TGN มาใส่ในคลิป intro ได้แล้ว โอ้ แม่งจะหัวเราะหรือหาวะเนี่ย ก็ผมมี intro ที่ ใส่ได้กับ TGN แล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าในคลิปที่ก่อนหน้านี้เนี่ย จะเป็น intro ผมก่อนจังหวะหนึ่ง แล้วก็อีกจังหวะหนึ่งเนี่ยจะเป็นของ intro ของ TGN Partner นะครับ ซึ่งผมได้ไปสมัครแล้วครับ ก็เดี๋ยวให้ลิงก์ไปสมัครเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยน description ใหม่ก็คือเดี๋ยวจะพิมพ์ channel ที่แนะนำไว้ด้วยนะครับ ก็คือ KRK Gamer Cobra TV PK Gamecaster ผมไม่ลืมแน่นอนครับ แล้วก็เสกสรรปั้น YouTube ถามว่า KRK กับ PK เนี่ย มันทำอะไร ทำเกมนะครับ ทั้งคู่เลย KRK เนี่ย ทำเกมเกี่ยวกับในคอม PK เนี่ยทำเกม Minecraft ในโทรศัพท์ อย่าลืมไปกด Subscribe ให้เขากันด้วย แล้วก็วิดีโอเสกสรรปั้น YouTube เอ้ย เดี๋ยว <laughs> ไปไม่เป็นเลยเฮีย โอ้ย ส่วนอันที่3นะครับ ก็คือวิดีโอของเสกสรรปั้น YouTube เดี๋ยวให้ลิงก์ไป ก็คือเสกสรรนี่ส่วนใหญ่เขาจะทำพวก คลิป สอนพวกรีวิวอะไรประมาณนั้นนะครับ สอนอย่างเช่น สอนใส่ description สอนใส่แทรกภาพ สอนทำให้ ลงคลิป ได้เกิน 15 นาทีใน YouTube อะไรอย่างนี้ เขาก็สอนไปเรื่อยครับ เดี๋ยวให้ไว้ แล้วก็ อันสุดท้าย เอา channel ใครดีอันนี้ แถม channel สุดท้ายให้ใครดีวะ ใครดี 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 คิดคิดคิดก่อน คิดเลยไปไกลแล้วเนี่ย อ๋อ รู้แล้ว ช่องสุดท้ายเอาไปเลยครับคนนี้ GCTS นั่นเอง เดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ด้วยนะครับ เผื่อกูจะกดเข้าไปอีก <laughs> เพื่ออะไรวะเนี่ย แม่ง เดี๋ยวให้ลิงก์ตัวเองไว้ด้วย เป็นคนที่4ก็อย่าลืม มาเล่นด้วยนะครับสำหรับกติกา เพราะว่าตอนนี้ 50 ทู สมบัติท่านอยู่ที่บ้านนะครับ ตอนนี้ คือถ้าใครได้ไปเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะแอด ID Line ไป แล้วก็ให้รหัส True Money แน่นอนครับ ผมยังไม่ได้ใช้ แล้วก็ เดี๋ยวเปิดดูก่อนรหัสแม่งหมดอายุวันนี้อะไรวะ หมดอายุวันที่ โอ้ หมดอายุวันที่นี่ครับ นี่ เลย ปี 61 <laughs> ไปไกลเลย โอเค โอเค อย่าลืมมาเล่นด้วยนะครับ ก็รางวัลสมบัติอยู่ที่บ้านเหมือนเดิม พูดไปซ้ำไปซ้ำมาทำไมวะเนี่ย โอเค สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับ เย้